สวัสดีครับ ผมนาย KDG Clef นะมาด้วยความมันความฮาและความสนุกนะฮะวันนี้เรามาอยู่กับเกม Epic Seven เช่นเคยนะฮะก็ทุกๆสัปดาห์เนาะตัวละครใหม่ก็จะมานะฮะก็คราวนี้เนี่ยมาเป็นของลุงหนวดแล้วนะฮะวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญมาร่วมเป็นสักขีพยานในการเปิดกับเรานะฮะขอเสียงหน่อยฮะคุณเนท
ได้ยินหรอก
<laughs> วันนี้เสียงเขาจะเบาๆนิดนึงนะฮะเนื่องจากว่าเราไม่ได้ใช้ห้องทองปัจจุบันนะฮะเนื่องจากว่าห้องทองปัจจุบันต้องอัปเดตนะฮะเราผมอยากทำคลิปให้เร็วที่สุดนะฮะโอเคมาซึ่งวันนี้เนี่ยเราเตรียมสร้อยไว้110อันนะฮะแล้วก็เพชรอีก 2,700 ซึ่งสุ่มได้น่าจะประมาณ210เพชรเอ้ย210สร้อยเท่าที่ลองนับดูนะฮะมา เรามาดูเลยกันดีกว่ายังไม่รู้ความสามารถของการ์ดใหม่เลยการ์ดใหม่มันทำอะไรได้วันนี้
มันจะทำให้สุ่ม buff หนึ่งอันตอนจบ turn
What the
และตัวนี้มันจะตีแรงตามจำนวน buff ที่เรามี
สังงั้นนะฮะแล้วก็จะบอกไว้ก่อนนะฮะว่าคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการแก้บนด้วยนะฮะถ้าได้ก็ผมไปโพสต์ในเฟซไว้นะฮะว่าอยากให้ผมแก้บนอะไรถ้าได้ลุงหนวดมานะฮะให้ทุกคนทำมานะฮะฮะ
เออเจ๊ เมื่อกี้จะพูดหรือว่าลืม
เอาส่งความคิดเห็นมาดูกันนะฮะว่าอยากให้ผมแบบทำอะไรแก้บนนะฮะครั้งก่อนนี่ทำของน้องไข่ไปนะฮะทำการเต้นแก้บนไป3ดาว2รอบเลยเว้ยเฮ้ยเอาดิมี 2,000 เพชรกับ110สร้อยไปแล้ว10สร้อยตอนนี้สร้อยที่15ว้า3ดาวอีกแล้ว อย่างน้อยขอ 4ดาวตัวใหม่ได้ไหมอ่ะ3ดาวนี่ได้มาครบแล้วอ่ะอีเจน่านี่ยังไม่ได้ใช้ใหญ่เลยรอบที่4นี่ถ้าผมมาในรอบแบบ10รอบนี่คงฮาหน้าดูเลยนะเนี่ย3ดาวอีกแล้ว
กดตู้ กดด้วยนะ เจ๊จะได้ทุกตู้ไม่ได้
<laughs>
พูดทีไรแม่งได้ทุกทีเลย
เหมือนเป็นการแบบเหมือนสาปแช่งนะแต่กลายเป็นว่าเหมือนเป็นคำพูดแบบคอยส่งเสริมให้กูได้เร็วๆ อ้าว 4 ดาวการ์ดเฉย
ก็สารกด 9ผมกดอีก950เพชรเนี่ยมากดด้วยไม่เห็นได้
<laughs> 4ดาวโอเคการ์ดซ้ำ4ดาวนี่รู้สึกว่าการ์ดยังไม่ครบเหมือนกันนะ4ดาวเหมือนขาดการ์ดสายเวทแต่จำไม่ได้ว่าการ์ดเวทชื่อว่าอะไร
ของผมน่าจะครบแล้ว
3ดาวมาอีกแล้ว
นี่ยังไม่เห็น4ดาวนอกจากไอ้การ์ดเลยเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวนี้เริ่มไม่มีคนไปอวดในเฟซแล้วว่าแบบเอ้ยสุ่มได้ลุงภายในแบบหนึ่งการ์ดหรือว่าไอ้2ใบ เพราะว่าทุกคนเริ่มไอ้นี่นะไม่อยากได้
อาจจะมีแต่แค่เขาไม่โชว์หรือเปล่า การ์ด4ดาวอีกแล้วอ่ะการ์ด4ดาว3ใบแล้วนะ
<laughs> เอ้ยฉันเพิ่งได้4ดาวใบเดียวเองโคตรเศร้า อ้าว4ดาวมาว่ะ
ตัวหรือการ์ด
ตัว ได้เอ้ยได้ล็อตว่ะโอเค โอเคเดี๋ยวกูปั้นแน่นอนเพราะว่าล็อตผมก็ยังไม่ได้นะตัวนี้
การ์ดนี่จะ30เยอะมากอ่ะ30แล้วอ่ะ ได้นั่นแหละรอมากเลย
ได้ล็อตมาว่ะ <laughs> สุ่มรอบนี้ได้3ดาวการ์ด เศร้า อันเชเตนนี่เหลือตัวสุดท้ายเรามั้งที่ยังไม่ได้ใน4ดาวนะฮะถ้าได้มานี่ก็ครบคอลเลกชัน4ดาวแล้ว3ดาวโอเค3ดาวตัวละคร ฮาเซลอะฮาเซลเพิ่ง SS เพิ่ง Triple S ไปได้ไม่นานนี้เอง รอบต่อมา หลังจากสุ่มไป50สร้อย คุณได้3ดาว
Oh my goodness.
ยังเหลือเยอะสร้อยที่60นะฮะเราจะได้หรือเปล่า รอบที่12เนาะต้องนับเป็น12รอบที่12 3ดาว ตอนนี้เริ่มสังเกตไอ้4ดาวกับ3ดาวง่ายๆแล้วเอ้ยมุคชาว่ะโอเคสับมุคชาครบแล้วตอนนี้เริ่มแยก3ดาวกับ4ดาวออกแล้วถ้า3ดาวอ่ะจะมีส่องแสงสีฟ้ามาเลยถ้าเป็น4ดาวจะ ไม่ปรากฏละอองแสงสีฟ้าขึ้นมาต้องปรากฏแบบ
เฮ้ยตัวสีดำ
เหมือนพลิกหน้าแล้วค่อยมาส่องแสงทีหลัง
อ่า
เอาการ์ดเต็ม กลับมาต่อกันนะฮะหลังจากที่เราไปขยายช่องเพิ่มมาเมื่อกี้นี้นะฮะมา รอบที่4เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเหลือ40สร้อยละอันรอบนี้3ดาวแน่ๆอันนี้ อะไรนะ
ผมจะหมดแล้วกดได้6ครั้งเนี่ยหมดแล้วทั้งเพชรทั้งตัว
แย่จังยังไม่มาเลยเว้ยพี่ลุงผมเห็นพี่ลุงมานานนะพี่ลุงควรมา ไม่ได้ว่ะ3ดาว
ทำไมรู้สึกสิ้นหวังขนาดนี้
<laughs> แต่จริงๆลุงมานี่มันควรไปบิ้วกับไอทีมอะไรดีวะ
อะไรก็ได้ตัวเป็นแบบแข็งๆหน่อย เคาน์เตอร์เลือด เคาน์เตอร์เลือดไม่ก็เกาะก็ได้รองเท้าก็หามาเป็น top speed หน่อยยังไม่ดี
อเล็กซ่ามาอีกแล้วเว้ย น่าจะฟุกแหละผมจะขอบนบานนะตอนนี้เลยนะว่าถ้ามาปุ๊บผมจะทำคลิปแก้บนแน่นอนนะเพราะฉะนั้นจงมาด้วยเถิด
แก้ผ้าแล้วปิดคลิปไปเลย
เดี๋ยว
ปิดแมวไปเลย
<laughs> อย่าทำอย่างนั้น3ดาวอีกแล้ว สงสัยเขา <laughs> สงสัยได้ยินที่เนทบอกอ้าวคูริว่ะ โอเคอย่างน้อยเอาคูริมาอัพดาวต่อ
คือตอนนี้ SSS ผมมี13ตัวแล้วมั้ง
โอ้โห SSS ของฉันไม่แน่ใจว่ามีกี่ตัวแล้วว่ะ3ดาวแน่นอนนะฮะละอองฟ้ามาขนาดนี้ เดี๋ยวอเล็กซ่าพอกูบอกว่ากูยังไม่เคยได้ครบ SSS นี่มึงมารัวเลยนะ
โอ้
อะไรเดี๋ยว
ทำไมเล่น L อ่ะ
อ้าวทำไมอะ
ตอนเอาอุตส่าห์
จะเล่นอะไรกัน
โหลดอาเทมมา
อ่าอย่าไปเล่นด้วย
เล่น L ก็ได้เล่น L ก็ได้
อ้าว
รอเจ๊เขาทำคลิปให้เรียบร้อย
ฉันก็เข้าไปเล่นไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าฉันยังไม่ได้อัปเดต
อ๋อใช่
3ดาว
ว่า
อ๋ออัปเดตแอลเหรอ มันมีอะไรมา แก้ไฟล์อะนะ
เคลใหม่
เคลมาแล้วเหรอ
เคลกับมอร์แกน่ามาแล้ว
มาแล้ว
มาเร็วมาเล่นกัน อย่าท็อปเอง
เออ
เกียวไปท็อป
สามดาว
จริงอ่ะเรารอ skin มากกว่าเรา
ผมเหลือ 200ยังไม่
skin มากกว่า Cat and Dog อะ
อ๋อเออน่ารักดีนะ Cat and Dog
เราอยากได้ skin มากเลย
อยากได้คอกี้อ่ะ
โอเค
คอกี้มันน่ารักมากเลย
รอบนี้ไปแล้ว
คอกี้
ไอ้นี่
เรียบร้อยนะฮะ
คอ
ก็น่ารัก
ไม่ครบ
กี้อ่ะ
โอเคนะฮะมาอีก10รอบด้วยกันนะฮะ
จบดิ
ไป
ตีเล่นหมอตี
ไปอะไร
เจ๊เขายังไม่อัปเดต
กูทำคลิปอยู่ด้วยฟุก
ตีอัปเดตเร็ว
กูทำคลิปอยู่ด้วยฟุกใจเย็นๆ
แล้วตีจะเข้ามาเล่นใหม่แล้วได้หรอ
น่าจะนานเลยแหละฟุก เล่นไปก่อนเลยก็ได้สักประมาณตาสองตา แต่วันนี้ฉันต้องออกไปทำงานด้วยเนาะ3ดาว3ดาวตัวละคร3 ดาวตัวละครอีเจน่านี่รู้สึกว่าแม่งมาบ่อยเกินไปแล้วนะเอาจริงๆตัวละครเต็มด้วย
ทำงานอะไรอ่ะตี้
เจ๊
ไลออดโคตรเท่อะ
มาแล้วก็อีกรอบหนึ่งนะ
skin ไลออดอย่างเท่อะตี
ได้ skin แจกฟรี
skin ไรออดอะไรวะ เออ
เออ
skin แจกฟรีเหรอ
ไม่ใส่แว่นโคตรเท่ ก็มันได้ฟรีทุกคนอยู่แล้วไลออดอะ ไลออดเคลไง
แต่เราจะเอาอาร์เธอร์วิงอ่ะ
อ๋อ
ที่อันก่อนอ่ะอันก่อนเราเป็นไอ้เนี่ย
อ๋อใช่ใช่ใช่ไอ
เป็นเหมือนพลตำรวจใส่หมวกกากๆอ่ะ แล้วก็มีดาบเลเซอร์ซาวอร์
ทำอะไรแล้วดับเลเซอร์ด้วยนะ แต่ก็คล้ายๆอยู่แหละ
โอ้ยแต่ว่าตัวได้ข่าวว่าเคลช่วงแรกลำบากมากเลย
ก็ลำบากจนถึงช่วงเลเวล16อ่ะพอเลเวล16ปุ๊บไม่ง่ายเลย
ทำไม spare art มันไม่ได้เปลี่ยนทุกอันวะ
11ไม่ให้หรอ
11มันเป็นช่วงตอนนี้นี่ไงตอนที่ตีระยะประชิดอยู่ ผ่านช่วงนั้นไปก็สบายแล้ว3ดาวอีกแล้วว่าคราวนี้เอ้ยอาจจะเป็นอันแรกก็ได้นะที่ไม่ได้ตามที่ต้องการว่ะเอาคีริสมึงมาอีกแล้วเหรอ
โหเจ๊แต่ผมไม่ได้ <laughs> แต่ผมไม่ได้ทุกตู้เลย
<laughs>
คือถ้าดู
ระหว่างที่เคลใช้ ulti ตีได้ปะหรือไม่ได้
อะไรนะ ได้ดิตีได้
ระหว่างได้ใช่ไหม
ตีได้เหรอเนาะไม่เคยเห็น
เอาใส่ให้เพื่อนไม่ได้
ต้องใส่ให้ตัวเองเหรอ
เราใส่เพื่อนเราตีไม่ได้แต่มันก็เล่นเคลกันโอ้ my god
เนี่ยเห็นไหมมันอาร์เธอร์วิง
<laughs>
เราต้องเอา skin นี้มาอวดดิวะ
ก็จะดูไอ้นี่หน่อยๆและดูอวดเบ่ง
กินมันสวยเว้ย แปลงร่างได้ ฮ่อ
ไม่ได้แตกต่างกัน
เฮ้ยเรามากกว่าต้อง2,000นะเว้ย
ไม่ได้แตกเฮ้ย
โอ้เขาเป็นแสนเลยโอ้เราดูโอ้เราดิ
5 ดาว ตัวอะไรเอ่ย
Surprise, motherfucker.
ตัว เอ้า
โอ้เรา20,000อ่ะสู้ไหวปะเนี่ย
เอ้า
ระดับไฮ
อะไรเจ๊ ได้ตัวอื่นเหรอ
คือ กูก็ไม่รู้ว่าจะดีใจหรือว่าเสียใจดีเพราะว่าถ้ากูดีใจคือกูก็ดูได้ตัวแล้ว ได้คุณลุงมาแล้ว
จิน
แต่ถ้ากู
เป็นแสนเลยเว้ย
จะบอกว่ากูจะเสียใจกูก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่เพราะว่ากูต้องไปทำคลิปแก้บน <laughs> ชิบหาย
ไม่น่าอยู่ฟังเลย
โอเคนะฮะได้มาแล้วเรียบร้อยนะฮะใครอยากให้ทำคลิปแก้บนอะไรบอกมาเลยเพราะผมคาดว่าน่าจะมีคนคอยสาปแช่งผมแล้วนะ
แก้ผ้าไหมแก้ผ้าปิดแนวไป แก้ผ้า
แก้บนโดยการนี่
ไป
ปิดแนว
เดี๋ยว
แก้ผ้าด้วย
แก้บน
อย่าเลย
แก้ผ้าออกคลิปก่อนปิดแนว
มา <laughs> โอเคนะก็สำหรับใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดติดตาม
ไม่ชอบ
เดี๋ยวนี้
อ๋อเดี๋ยวถ้างั้นต้อง
มันวิ่งไล่ตามได้สบายแล้วนี่พอมันเปิดติมันวิ่งเร็วมากแล้วนี่ ปรับความเร็วสูง
เปลี่ยน ถ้างั้นต้องเปลี่ยนคำพูดใหม่ก็สำหรับใครที่ไม่ชอบนะก็อย่าลืมกดไม่กดติดตามไม่กด subscribe ให้ผมด้วยนะ <laughs> แล้วก็อย่า
subscribe หมดชอบก็กดทิ้งไป
<laughs> แล้วก็กด dislike ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ
เชิญดาบเทวะ เมื่อกระทบเข้าศัตรูตัวแรกจะสร้างความเสียหายเวท
แล้วก็ขอบคุณ แล้วก็
ให้กับเป้าหมาย
ขอไม่ขอบคุณคุณเนสแล้วก็คุณฟุกนะฮะที่มาสาปแช่งเรานะ <laughs> ไม่ขอบคุณนะบ๊ายบาย
สาบแช่งเหรอถ้ากูไม่สาบแช่งเกมไม่ได้นะเว้ย
เฮ้ยมันต้องอัพท่าไหนนำอ่ะ
<laughs> แล้วก็ใครอยากทำให้ทำคลิปแก้บนนะฮะก็
ท่าหนึ่งมันบอกว่าอัญเชิญดาบเทวะ
โพสต์มาบอกนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ
การโจมตีไม่ฮิตเมื่อฮึกเหิม
บ๊ายบายครับ